เอาละเจ้าแห่งสกรรมก็คงจะได้ยินเสียงนะเจ้าซึ่งขณะนี้ ขอเสียงปรบมือจิมเจ้าสำหรับการแสดงแห่งชุดหนึ่ง
นครลำปางเฮานะครับก็ถือว่า
เจ้า
ตอนนี้นะครับบ่จะเป็นผู้รับผู้ใหญ่ของท่านนางพวงแก้วทินนวันนะครับวิชาการห้องการบริหารห้องว่าการเมืองนะครับแล้วก็ร่วมกับโครงการอนุรักษ์ตุงล้านนาครับ
เจ้า เจ้านี่เจ้า นี่แหละเจ้า
เปิ้น ใจโฟมแกะสลักวิจิตรการตานะครับมีหงส์นะครับพร้อมกับพญานาคแล้วก็มีนางนพมาศนะครับอยู่สองนางมาพร้อมกับสีสันเหมือนแดนสวรรค์วิมานชิมพลีที่ขาวบริสุทธิ์
เจ้า เจ้า สเปานะเจ้าต้องอยู่ในส่วนของคนที่อยู่บนบกนะเจ้า
ครับ
อยู่สเปาแบบต้องลงมานะเจ้า
เอาเพื่อกำลังใจได้นะครับส่งเสียงนะครับกำลังใจโบกไม้โบกมือกันนะครับทักทายนะครับครับ
เจ้า อันนี้ก็คือบรรยากาศล่องสเปาเจ้าละครของเรานะเจ้าเนาะ
อยู่ไหนครับร้านแม่หญิงครับเชิญครับ
เอาละเจ้าตัวแทนของร้านแม่ยิงนะเจ้าเนาะ ของการค้าจังหวัดลำปางขอเรียนเชิญเจ้า
ครับ
ในโอกาสนี้นะเจ้าเอาขอเรียนเชิญเจ้า
มาแล้วนะฮะ
ตัวแทนวัดบันโดงมาและในเจ้าโอกาสนี้เราขอเรียน เจ้ากฟผช่วยกันพยุง ตัวแทน
ครับมจรลำปางนะครับ
ภายในเมืองหลวงพระบางเจ้าคือเกียรติมอบผู้ตัวแทนของมจรเจ้าขอเรียนเชิญเจ้า
ครับ ในนามนะครับ นะครับโอ้โหสวยงามสว่างไสวนะครับรวมถึงวันนี้พระจันทร์
ลอยเข้ามานะเจ้า
ครับ
แล้วก็จะรับไปแหเพื่อที่จะให้ผู้แข่งขันได้พอ
ครับ ครับ
A lion on the floor and the guardian of evil and danger. On the show the to the king. This decorative block represents the unity.
สเปาของเรานะครับที่ผ่านบริเวณปะรำพิธีหรือว่าบริเวณอัศจรรย์ที่คณะกรรมการเปิดได้นั่งเพื่อคะแนนเรียบร้อยนะครับและตอนนี้คณะกรรมการเรานะครับได้ส่งคะแนนให้เจ้าหน้าที่เพื่อทำการรวบรวมอยู่นะฮะในระหว่างนี้ครับคุณแหววเอา
ด้านล่าง เจ้า เจ้า เจ้ารางวัลชนะเลิศอันดับสองได้แก่
ได้
เป็นรางวัลที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของการประกวดสะเปาลอยน้ำประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ
วิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับวันนี้ทำให้มหาวิทยาลัยนะครับมีชื่อเสียงมาป้อเตื้อมีผลงานที่โดดเด่นออกมานะครับนะครับรางวัลชนะเลิศยินดีตัวแต่แต่รู้สึกว่าปีแรกมันก็ได้นะครับคุณแวว
เจ้า เจ้า ก็ได้แห่งปีแล้ว
ที่เป็นจะเรียงขบวนกระทงใหญ่นะครับ
ใช่แล้วเจ้าขอบคุณพรุ่งนี้นะเจ้าป้ากันที่บริเวณข่วงนครเทศบาลนครลำปางเจ้า
ครับ ครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับนะครับ
เจ้าขอให้มีความสุขกันทุกผู้ทุกคนนะเจ้า
เวนเปิดห้องว่าโป๊ะกลางน้ำที่จะทำการลอยกระทงเป็นลำต่อไปครับ
เจ้า เอาละเจ้าเดี๋ยวจะลอยกระทงไปแล้ว
วงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ จ้าพี่เจรถใหญ่หน้าบริเวณถนนตาน้ำบ้านเจียงไฮ้และก็ถนนตากลาวน้อยนะครับ
อ่าเจ้า เจ้า
เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเวลาหกโมงแรงครับคณะกรรมการตัดสินการประกวดกระทงรถใหญ่หรือว่าสเปารถใหญ่เริ่มพิจารณา